สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งบรรยากาศ น้ำอูนพี่น้องจ้าเบิ่งเนี่ย เรือหาปลา เรือหาปลาอีสานบ้านเฮาพี่น้องจ้าเบิ่งเนี่ย น้ำอูนได้เนี่ย น้ำอูนบ้านมนิสาพี่น้องจ้า ผู้ป่าก็ยังอยู่ในเรือ
โอ้ยปลาถึกหมองวัน
ผู้
สองตัว
โอ้ ใส่อยู่สิล่ะ
เย้รักกระเดือขาวอยู่ฮะเนี่ย
อืม
เป็นไรเป็นแฟนแฟนเด้อ
ใส่อยู่วงนี้จะจออันนี้
แม่นหากินใกล้ๆหากินไกลไร
อืม พ่อได้เฮ็ดปลาแดกอยู่บ่ คือบอกเอาออกอีก
แต่ศีรษะโอ้
เบิ่งเดินเรือสิความ
อู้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 
น้ำเรือบักหลายหนึ่งไปขึ้นเรือเพิ่นสิจมบอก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 อยู่ดอก ไปหาปลาล่ะ
ยังไม่ได้หาก็ได้
กรีดยางยังบ่แล้วไปหาปลาต่อล่ะพี่น้องจ้าเบิ่งเอาโลด
ยังไม่ได้ ยามก็ได้ละป่า ได้ซ่องโตขาดซ่องลาง
มันคือมืดคือขึมแท้
ได้บ่ป่า
เห็นบอกหากระลงเรือเขามาถามว่าได้ ต่างกันตรงไหนกับหากระแบกเบียดปั่นจักรยานไปเขาก็ถามแล้ว
ไปสิได
โอ้ป่าพยายามจัน
อยู่สิไดใส่จัน
ขึ้น
บ่
หากระแบกเบียดขี่รถลงมากระถามแล้วได้อยู่บ่
คือบ่เอ็ดภูมิไปตักว่ะ กับปลาน้อย
คอยมาแต่ยอดน้ำกรดคอยสิตอบเขาว่าจังได เต็มกระโปะบ่
เบ็ดแพ้แสะนี่ปลาคอกินเมื่อวานในจุดนั้นนะ
บ่
เบ็ดค่อยดีแล้ว
บ่
บ่อยากได้มันตัวน้อย เหมือนมีพลังงานบางอย่าง
โอ้
ไปละแม่ไปขี่เรือ
อันดีจะลองรอให้นี่
นี่พี่น้องจ้า
เฮ็ดเก่งจบ
เสามาสายมา
เบิ่งในป่าเข้าตอมอยู่บัดนี้
แปะที่ตู้
โอ้ไก่โพด
เรียบร้อย
สายมาก็ไปหาปูหาปลาล่ะ อีสานบ้านเฮา
บอลมหาฟาด
บ่แล้ว
ไม่อยาก
บอนหยัง
เก่งหินจุ่มเบิ่งวะ
เมื่อกี้นี่แกงขี้หินไป
โอ้เรียกว่าบอลหยามแท้วะ เดี๋ยวอยู่
บอนยามโพอยู่ฮะ เด้ บ่เข้าจันมองเงิน ตรงข้ามกับเสียงเขา
เปิดสิได้ไปกับสะหืออีก
โอ้ยใจเย็นๆ
<laughs>
เทน้ำไว้พัด
บอเอาแซไว้บอนึกว่าน้ำเข่า
จะเทไว้บ่เทไว้มันขอบมันหัวขนาด
บอห่าน
ยังหัว
ไอตัวเอาแซนำไว้ขอบมันสิหัว
ไหมมันสีแห้ง
มันแห้งมันไหมมัน ลาวมันหัก เทน้ำไว้ไหมมันอีกน้ำตลอดมันบ่ค่อยหัว
มันมันถึกแดดมันยังบ่ผุบ่
หมดแล้วมันอันนั้นตลอด
มันยังบ่แตก บ่
ไหมมันอีกน้ำตลอดมัน บ่ค่อยอันนั้น เวลาเราเอาตากแดดหลายเราเอาลงน้ำบ่ได้เพื่อมันละอันนั้นมันหัว
ยกกันได้ลูก มีของจริงมีของแท้
ฮะ
นี่ก็ได้ลูก
เออ
เมื่อเรา ใส่กลางอุ่นเลยเลยเออบริยานได้น้ำไหล
ลงมากก็ใส่อันหมองล่ะ ย่างลงมาก็ใส่หมองล่ะบ่ได้หาหมองหาแมงพี่สัง
มีของจริงกูมีของแท้
มองบ่เลิกแค่อยู่
สิได้เอาขึ้นมึง
แกมักหินว่าหนึ่งหน่วยหนึ่งเลย
เอาขึ้นมึงดูบ่แม่นขาวอกโลกอยู่บ่
นี่เด้ที่หินกองอยู่นี่เด้
เต็มคาราเบล
เอาไปใส่ในน้ำถุงมื้อนี่ห้อยลงไป
โอ้ยหนังก่อนเด้อ หนังถ่ายรูปก่อน
เป็นได้เป็นได้
บ่เห็นจักโต
มองจากเส้น
สองเซน
เออคืออยู่ดอก
<laughs>
สองเส้นเถอะฮะเด้
หากินตัวน้อยๆ
ฮันเดพี่สร้างมาขี้หิน หาปลาแล้วพี่น้องจ้าใส่เบ็ดใส่อันหม้อ อันนี้ภาษีพยายามจัน ลุงนุเพิ่นถามอยู่เมื่อวานมีคนใส่จันอยู่บ่เพิ่นว่า
นี่กับข้าวดีจะได้สิ
<laughs> ได้อยู่บ่
เธอจะเก้าเสร็จได้การอยู่ได้
บ่
พอเมื่อวานเนี่ยน้ำมันขึ้นนี่แล้วบ่บ่เห็นเมื่อวานเห็นปลาโคน้อยตัวหนึ่งโอ้ แต่เก้าปลาดุกฝาน จันแล้วลายเสร็จการอยู่ดอก
โอ้ยเสียงหยัง
ตกใจเบิดเลยดิ
<laughs> เสียงเขาขึ้นน้ำคลองเรา เสียงเขาให้น้ำคลอง เช้ามาแรงมาพี่น้องจ้าอีสานบ้านเฮาเนาะหาอยู่หากิน สายสายสายเขาก็เริ่มมาหาลงมาหาใส่หม่องไรเหมือน ปลาไรปูละฮะบ่ได้เคยลงมาอันเก็บบรรยากาศพี่น้องจ้า เมื่อนี้ถือกันลงมาเก็บบรรยากาศเออพอดีเจอคนหาปลาพี่น้องจ้า พวกเพิ่นใส่อันน่ะเพิ่นใส่หยังบุอยู่ในซุ้มไม้พวก ใส่จั่นใส่อันน่ะพี่น้องจ้าเขาห้องใส่จั่นเนาะ ใส่จั่นอยู่ภูมิไม้พวก อากาศมันบ่อยากอันนั้นมันมืด ได้อยู่บ่
ปู
กระปู พวกน้องสายเพิ่นใส่อยู่พวก น้องสายเพิ่นขี่เรืออยู่กลางนะพวกพี่น้องจ้าพวก เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆอีสานบ้านเฮาหาอยู่หากิน หาแบบนี้สู้มือแล้วพี่น้องจ้าแต่บ่เคยลงมาเก็บบรรยากาศ สายๆมาคนแห่งสิหลายแดดมานี่พี่น้องจ้านี่เห็นบ่เรือเต็มอยู่นี่ แล้วก็สายมาก็บ่มีเรือแล้วเขาเอาออกไปหาป่าออกไปหาอยู่หากินข้ามไปหาขุดมันแซงข้ามไปแย่ไข่มดฟังทางพ้นพี่น้องจ้า สายๆมามีแต่คนไหลลงมาล่ะพี่น้องอยู่หมู่บ้านบ่ค่อยอยู่กันดอก ไปอยู่น้ำป่าน้ำดงหาอยู่หากิน เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ